สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนมื้อนี้พาลูกชายมาเที่ยวงานตอนกลางคืนเนาะจ้าตอนกลางวันก็พาไปทำเอ่อโรงทานตอนกลางคืนนี่ก็จะมีหมอลำมาอันเล่นเนาะจ้าหมอลำคณะใหญ่จ้ามื้อนี้เนาะคณะศิลปินภูไทนะจ้าก่อนสิเข้าไปในงานก็พากันเดินเล่นอยู่ข้างนอกเนาะจ้าเอ่อลูกชายก็ยิ้มบุ้ยมุยเห็นอันพระเอกป้ายุเพิ่นยิงก็บ่ถูกนะพี่น้องถูกแน่บ่ถูกแน่จ้าก่อนสิอั่นเข้าไปในงานก็สิเดินเล่นข้างนอกก่อนเนาะจ้ะชมนั่นชมนี่หาซื้อของอยากของกินคืองานวัดแหมพี่น้องจ้ะมีอั่นของอยากของกินหลายเนาะจ้ะอยู่เป็นโซนเป็นโซนโซนทางนี้จะเป็นโซนอ่าของเล่นเนาะจ้ะลูกชายป้ายุเพิ่นก็ยิ้มโม้ยมุยอั่นลุงจอดเพิ่นก็จั่งใดล่ะโอ๊ยก็จ่มไปนำยิงไปนำว่าเจ้าของยิงบ่ถูกพู้นน่ะพี่น้องนี่ตอนนี้ก็สิมาโยนลูกบอลเนาะจ้ะเบิ่งเพิ่นสิอั่นโยนถูกบ่ค่ะพี่น้องก็คือตีกระป๋องไหมคะพี่น้องจักชื่อหยังป้ายุก็เอิ้นบ่ถูกเนาะเนี่ยกระป๋องสามอันนี่ถ้าถ้าเอ่อโยนถูกลงทั้งสามอันเนาะจ้ะจะได้ของรางวัลอันใดก็ได้ชิ้นใดก็ได้ให้หยิบเอาเนาะจ้ะนะเบิ่งพี่น้องเพิ่นโยนไปบ่ลงเออลงแค่สองอันอ่ะตอนแรกเพิ่นสิยืนอยู่ไกลๆป้ายุว่าหยับเข้าไปใกล้ๆเอ่อเข้าใกล้ๆอันโยนก็ได้เพราะว่าเจ้าของเพิ่นว่าหยับเข้ามาใกล้ๆเลยเพิ่นว่ามันขนาดโยนตั้งตั้งแรงนะพี่น้องบ่ลงมั้งว่านะเพิ่นก็แบบจั่งใดล่ะเออป้าเจ้าเครียดให้เจ้าของว่าเจ้าของโยนบ่ลงส่ำนี้ก็โยนบ่ลงว่าน่ะป้ายุก็เลยถามลูกบอลนี่ป้ายุจับขึ้นมาเนาะเบาๆแหมพี่น้องแล้วก็กระป๋องนี่สงสัยสิกระป๋องนี่คือสิหนักอยู่มั้งอะมันขนาดลุงนี่แบบที่ว่าเพิ่นโยนแบบหมดกำลังก็บ่ลงนะจ๊ะพี่น้องอืมนั่นบ่ลงอะพี่น้องเออเพิ่นว่าอั่นส่ำนี้ก็บ่ลงแบบที่ว่าใช้อารมณ์อย่างคักเลยตั้งใจโยนอย่างคักแต่ว่าบ่ลงเห็นบ่พี่น้องนั่นตอนแรกเพิ่นโยนแบบที่ว่าเออโยนส่ำนี้ไกลๆก็สิลงนะเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิแม่นนะคะพี่น้องมันบ่แม่นแบบที่ว่าคือเราคิดเดะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกป้าอยู่ไปเธอไปโยนเบิ่งเธอสิรู้เองว่ามันมันบ่ธรรมดาว่าซั้นว่าเนาะโอ้จั่งคันมันธรรมดาเขาเจ้าสิได้เงินติเนาะพี่น้องแม่นบ่บัดนี้พาลูกชายมาโซนทางของเล่นอีกทางหนึ่งเนาะจ้ะนี่จะมีรถรางให้เด็กน้อยนั่งเล่นพู้นข้างในอีกเนาะจ้ะพอดีเข้าไปยากป้ายุก็เลยอั่นพาเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่หม้องนี้เนาะเพิ่นก็เบิ่งไปยิ้มไปค่ะพี่น้องเอ้ยนานๆได้ออกมาเที่ยวงานเนาะจ้ะ งานนี้เพิ่นอ่าจัดที่อ่าโรงเรียนเนาะจ้ะเพราะว่าเวทีใหญ่เนาะที่นี่สถานที่วัดนั่นบ่ บ่เหมาะสมหรือแบบสถานที่วัดนั่นมันแคบนะพี่น้องเพิ่นก็เลยมาจัดที่โรงเรียนเนาะจ้ะ แล้วก็มาโซนของอยากของกินโอ้ยป้าอยู่มาอั่นเจอแมงทอดพี่น้องเอ้ยนี่ของมักเลยค่ะพี่น้องนี่ จักสิเลือกกินอิหยังพี่น้องเอ้ยเยอะแยะเลยก็เลยซื้อตั๊กแตนกับแมงจีโปม อย่างละห้าสิบบาทนะจ๊ะ เออแมงจีโปมนั่นห้าสิบบาทนั่นได้ประมาณ เก้าตัวหรือสิบตัวนี่ล่ะจ้ะพี่น้องนะ แต่ว่าแซ่บแซ่บเขาเจ้าอั่นทอดกรอบๆนั่นแหล้วเนาะ แล้วก็ใส่ผงนัว นั่นแหล้วนะพี่น้องกรอบๆมันๆเค็มๆจักหน่อยนะจ๊ะป้ายุชอบเอามากินกับส้มตำจ้ะพี่น้องหรือกินเล่นนั่นแหละจ้ะเนาะ บาดนี้มาโซนลูกชิ้นลูกชายอยากได้ลูกชิ้นนะจ๊ะเนาะ ก็มาซื้อลูกชิ้นให้เพิ่นให้เพิ่น เบิ่งให้เพิ่นชี้เอาว่าเพิ่นอยากได้อันใดนะจ๊ะไม้ละห้าบาทเนาะจ้ะลูกชิ้นหนึ่งเนาะ
อันนี้อิหยัง เดี๋ยว
กับน้ำจิ้มแซ่บๆนะจ๊ะลูกชายป้ายุเพิ่นมักกินลูกชิ้นจ้ะพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอานี่ เอาสองค่ะ
เนี่ยมาเที่ยวงานคืองานวัดนั่นล่ะจ้ะเนาะ
อันอันนี้ยังก่อนเนี่ย อันนี้ปลา
อันเพิ่นสมโภชอ่าเจดีย์เนาะจ้ะ
เดี๋ยวเอาเอาหมูอีกสองจ้ะ อ่า
แบบที่ว่าอันสร้างเสร็จแล้วก็
เอ่อน้ำจิ้มราดไปเลยก็ได้ค่ะ
ก็อิหยังล่ะฉลองเออฉลองโอ๊ยป้ายุก็เว้าบ่ถูกห่าลางเที่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เออเว้าผิดเว้าถูกนะจ้ะ ฉลองอ่าพระเจดีย์เนาะจ้ะสามมื้อจ้ะพี่น้อง
พอแล้ว
แล้วมื้อที่สองนั่นก็จะมีเอ่อหมอลำเนาะจ้ะมางานเนาะบ้านเราเอิ้นเนาะพี่น้อง ของอยากของกินบางทีล่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเราจะเอาแบบทอดแบบนึ่งมีหมดลูกชิ้นเนาะจ้ะมีทั้งส้มตำมีทั้งอั่นพวกเอ่อยำแหนมเนาะจ้ะแล้วก็ไก่ทอด ผัด
เอานี่นะจ๊ะ
เอ่อมาม่าผัดเส้นทอดจั่งซี้นะจ้ะเป็นโอ๊ยแต่อั่นผัดมาม่าผัดเส้นประมาณนี้เนาะจ้ะก็มีเนาะ
อันนี้ไม้หนึ่ง อันนี้ไม้หนึ่งค่ะ
แล้วก็มียำแหนมแหน่เนาะจ้ะมีหมึกย่างโอ้หลายอยู่พี่น้องป้าอยู่ย่างบ่ทั่วดอกพี่น้อง พู้นน่ะเบิ่ง อ่า ข้าวอั่นมันไก่จั่งซี้น่ะข้าวหมูทอดจั่งซี้ก็มีหมดเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ๊ย
โอ้ Kleberei Kleberei.
มาเที่ยวงานวัดนี่จั่งแม่น
Das ist an der Reihe.
อั่นบ่อึดบ่อยากแนวกินอีหลีเนาะก๋วยเตี๋ยวก็มีเดะค่ะพี่น้องพู้นน่ะ อั่นข้าวจี่กับ
Immer Kleberei, hä?
ไข่แหมพี่น้องเนาะป้าอยู่อั่นเห็นข้าวจี่ป้าอยู่คิดอยากกินข้าวจี่ก็เลยเอ้าซื้อ
เขาจี้ไม้จักบาทฮะเนี่ย เดี๋ยวเอาจักเอ่อ
ไม้ละสิบบาทจ้ะ
เอาซี่ไม้ค่ะ
ข้าวจี่เนาะจ้ะข้าวจี่อั่นทาไข่แซ่บแซ่บของมักเลยค่ะเนาะ
เอาซี่ไม้
ข้าวจี่นี่ลุงจอดเพิ่นก็มักกินเด้อจ้ะพี่น้องนี่จี่อั่นร้อนร้อนออกมาจั่งซี้ก็มักกินคือกัน
เออของอยากของกินมืดบ่อยากได้พี่น้องเด้อพุ่น พูดอ่ะ
นี่เห็นบ่พี่น้องเวทีเพิ่นโอ๊ยใหญ่อลังการสวยงามขนาดเลยค่ะพี่น้องอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี มาเห็นกับตามามาเห็นใกล้ใกล้แหมจ้าเนาะแบบที่ว่า สวยงามอลังการเวทีเขาเจ้าตกแต่งแบบโอ๊ยสวยอีหลีค่ะพี่น้องแบบที่ว่า แบบหมอลำจั่งซี้ป้าอยู่บ่ได้เห็นนานแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยชวนลุงจอดเนาะจ้ะมา ชมกันเนาะเบิ่ง เสียงแบบระบบเสียงนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยคนหลายหลายคนก็หลั่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะจ้ะ งานนี่จะเป็นงานฟรีจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ว่าเขาเจ้าก็จะอยู่หน้าประตูมีเจ้าหน้าที่ถือบาตรเนาะแบบแต่แบบที่ว่าตามศรัทธานะจ้ะเนาะ
เอกลือนามเรื่องศาสตร์ศิลป์
เฮาก็ยี่สิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทได้หมดนะจ้ะเนาะเป็นงานฟรีเนาะจ้ะ
นำผลงานสู่สายตาแฟนใกล้ชิด
คนก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะจ้ะ
ศิลปินของแสนแสบ แดนภูไทย นำพาทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงานโชว์เต็มรูปแบบ กับสุดยอดคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำ ยี่สิบสาม ปี ศิลปินภูไทย